โอเคนะโอเคสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
อันดับแรกต้องขอแสดงความยินดีด้วยค่ะกับรางวัล
ขอบคุณครับ ดาวรุ่งยอดเยี่ยมครับ
เออแต่รอบนี้รับเป็นคู่เลยนะคะ
ครับผม
รับเป็นคู่เป็นรางวัลที่สองพวกเราสองคนนะฮะ
ได้นี่
เพราะฉะนั้นเราจะมั่นกันแล้ว
เฮ้ย
<laughs>
มันไม่มั่นระวังวันนี้เออเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงพูดถึงความรู้สึกหน่อย
เออ เอาจริง <laughs> เห็นรายชื่อผู้เข้าชิงตอนแรกเนี่ยนี่คือแบบ แต่ละคนคือดาวรุ่งกันทั้งนั้นทั้งโทมัสก้องนะครับพี่มิลลี่เบฟทุกคน
เพื่อนๆเยอะมากในนั้น
จริงคือผลงานทุกคนนี่คือเขาก็ ระดับ top ปังๆกันทั้งนั้นก็ อยากให้รางวัลนี้กับทุกคนเหมือนกันครับ
พี่เสี่ยวมากเลย
นี่
<laughs> พี่เสี่ยวมากเลย
<laughs>
คือเพื่อนๆแบบเป็นแบบดอมินีเยอะมากก็อยากแบบอยากให้ทุกคนได้ รางวัลเหมือนกัน
ให้แต่ละคนของคุณหน่อยสิ
ก็ ขอบคุณทางคมชัดลึกอวอร์ดก่อนแล้วกันครับที่ มอบรางวัลอันทรงเกียรตินี้นะครับให้กับพวกเราสองคนพูห์-พาเวล <laughs> เป็นดาวรุ่งยอดเยี่ยม ก็ จะทำต่อไปในซีรีส์อีก2เรื่องที่กำลังจะ on ในปีนี้
ใช่
ซึ่ง on อยู่1เรื่องแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งสิงสาราตายก็เราจะใช้รางวัลนี้เป็นกำลังใจในการถ่ายทำให้ดีที่สุดครับ
ก็อยากขอบคุณแฟนๆทุกคนแล้วกันที่ support พวกเราแล้วก็ขอบคุณทางคมชัดลึกนะครับที่ ร่วมใจกันโหวตให้พวกเราได้เป็นดาวรุ่งยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็เหมือนรางวัลเนี้ยจะเป็นเหมือนรางวัลที่จะทำให้พวกเราเนี่ยคอยผลักดันตัวเองแล้วก็มั่นใจในการทำงานมากขึ้นแล้วก็ มั่นใจว่าเวลาที่เราทุ่มเทเต็มร้อยเนี่ยมันจะออกมาดีแน่ๆก็ยังไงก็ฝากผลงาน Pit Babe 2กับสิงสาลาตายด้วยครับผม
มาถึงซีรีส์แล้วเนอะ2 EP แล้วรบกวนพี่ภูวางเหมือนไม้เสี่ยวโดนหน้าพี่พาเวลมาก
นี่แพงๆอยู่จมูกเนี่ย
อ่ะถือซ้ายให้ก็ได้นี่
<laughs>
เออเป็นยังไงว้าเป็นยังไงบ้าง 2 EP ไปแล้ว
โอ้ อันนี้ก็ได้ ก็หวานดีไม่มีอะไรเลย
ไม่นะ EP ที่2 มันแบบ
หวานมาก
ป๊าป๊าแอบเดือดอยู่เหมือนกันนะ
คือมันแอบเดือดในใจเพราะว่าเขาเนี่ยเขาไปเจอวิลลี่แต่ว่าเขาไม่ยอมบอกเราเราก็แกล้งถามมันก็เลยแอบมีแบบ
เออ
ความไม่มั่นใจในตัวเองขึ้นว่าทำไมเขาถึงโกหกเรา
ส่วนเบฟเนี่ยก็รู้สึกว่าไอ้วิลลี่เนี่ยมันก็เป็นแค่หอยทากตัวหนึ่งเราก็ไม่รู้สึกว่ามันสำคัญอะไรในชีวิตเราก็เลยไม่ได้อยากบอกชาลีแค่นั้นแหละเพราะฉะนั้นแม่เบฟกับแม่ชาลีนะไม่ต้องเป็นห่วงนะตอนนี้พวกเราจะกลับมารักกันดีใน EP 3นะจ๊ะ
จริงเหรอคะมัน
นี่เหรอ
แน่นอน
จะไม่เป็นแบบเมฆบางๆแล้วแบบฝนมันจะตกหรือเปล่า
ก็ไม่แน่
ปัญหามันเริ่มเข้ามา น้ำมันเริ่มเข้าเรือเรือมัน
มันยังไม่จมมันยังไม่จมตอนนี้มันแค่แบบมีรูนิดๆหน่อยๆเราจะปรับได้
แล้วยังไงน้องชาลีจะแบบจะแก้ไขปัญหาครั้งนี้ยังไง เพราะว่า
ก็
แลบก็ต้องไปแฟนก็ต้องห่วง
เวล ไม่ค่อยจะมีให้เลยอ่ะโอ้โหต้องไปแบบ
ไม่เป็นไร
ยาสลายทักษะก่อน
ไม่เป็นไรพี่เข้าใจทุกอย่างเพราะฉะนั้นเวลาหนูไปทำงานเนี่ยพี่อยู่กับวิลลี่ก่อนหนูค่อยกลับเฮ้ยไม่ใช่เฮ้ย
อ้าว อ้าว
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ได้ไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อันนี้นอกบทนอกบทไม่ใช่ไม่มี
ไม่คือมันเหมือนเป็นบททดสอบของชาลีเบฟที่ใช้ชีวิตคู่กันแล้วกันครับถ้าเราผ่าน
อ่า
สึนามินี้ไปได้เรือเราอาจจะแข็งแกร่งขึ้น
จริง สงสารเอาจริงผมสงสารชาลีเบฟมากนะไม่เหมือนPoohPavel ที่ได้อยู่ด้วยกันตลอดเวลา
เออ
โอ๊ยมันจะขนาดนั้น
เออ
อ่ะแต่ว่าแบบ EP 2ก็เห็นการกลับมาของคุณโทนี่แล้วก็ตัวละครอื่นๆมาครบเลยนะ
ใช่
แต่ละตัวนี่คือมีเรื่องราวมากมายแล้วก็พร้อมกลับมาสร้างปัญหาเลย
รอบนี้คุณโทนี่เขากลับมาพร้อมที่จะแบบทำความปั่นป่วนให้กับ X Hunter มากๆแล้วก็ เขาไปย้อมสีผม Purple Shampoo มายิ่งพร้อมกลับมาในแบบไฉไลมากขึ้นนะฮะ
อ่าผม
มันจะเดือดขนาดไหน EP 3
EP 3จะเดือดขนาดไหน เรียกว่าเป็นการเล่าเรื่อง
ดูจากตัวอย่างนะ
ใน มุมที่ ทุกคนสงสัยต่อจาก EP 2กันว่าแบบ
อ่า
เฮ้ยมันจุดชนวนขึ้นมาแบบนี้แล้วมันจะเกิดยังไงต่อ
อ่า
ก็ต้องรอดูว่าแบบชาลีเนี่ยจะไปเจออะไรเพิ่มเข้ามาอีก จะมีปัญหาอะไรเพิ่มอีกไหม จะขมกว่าเดิมไหมดีกว่า
ส่วน แม่แม่น้องเบบนะครับผมก็ ฝากไว้คอยช่วยเชียร์ช่วยให้คอยช่วยให้กำลังใจผมด้วยแล้วก็ถ้าอยากจะตีผมเนี่ยช่วยเลือกไม้มาสัก5รูปแบบนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกเองนะว่าจะให้หวดแบบไหน
เออ มาหมีชาลีก็จะพาผมหนีออกจากบ้านกลับมาบ้านแล้วนะ
ถ้ากลับบ้านวิลลี่มันมานะคุณต้องอยู่ปกป้องผม
อ้าวคุณไม่ตามตัวผมกลับไปเหรอ
บ้านอยู่ไหน <laughs> บ้านคุณอยู่ไหน
แต่ว่า
คุณบอกผมสิ
EP ที่ผ่านมาคุณก็ลงโทษเขาอยู่นะ
เอ้ย
แต่เหมือนกับไม่รู้ตัว
เขายังสนุกสนาน enjoy อยู่เลยปิดตาปึ๊บนี่
เราเหมือนแบบว่าเอ้ยป๊าป๊าเล่นอะไรอ่ะมาม่าชอบนะเราไม่รู้ตัว เราคิดว่าแบบอยากเล่นแบบว่า role play
ยังไม่รู้ตัวเอง
เออ
แล้วอย่างนี้ EP 3จะมีแบบซีนอย่างหวานๆอย่างนี้ให้เห็นหรือเปล่าหรือว่ามันจะเป็นซีนเดือดๆหวานแบบเดือดๆไง
อันนั้นไม่หวานเท่าไหร่นะผมว่า <laughs> หวานแบบเดือด
มีคนยิ้ม
เออ
มันจะหวานแบบเดือดๆหรือหวานแบบ
<laughs> ก็หวาน
soft
คือเปิดมา2 EP นี่เรา2 mood เลยนะเปิดมาซีนแรกของ EP 1นี่
ครับผม
ก็หวานหวานจ่อยเลยนั้นน่ะ
หวานจ่อย
แล้วมา EP 2เราก็เปลี่ยน mood หน่อยให้มันเป็นหวานเดือดหวานเดือด EP 3จะเป็นยังไงต้องรอติดตามอีก2วันเองเราได้เห็นแล้ว
ได้เห็นแล้วได้เห็นแล้ว
ว่ามันจะหวานหรือขมหรือว่า กลับมารักกันเหมือนเดิม
อ่า
ๆเรียกได้ว่าแต่พอออกมา2 EP ก็คือแบบว่าคือเฟรนตลอด
ใช่ใช่ใช่
อยากให้ขอบคุณแฟนๆหน่อยไหมแบบที่แบบเหมือนแบบพอมาซีซั่น2 support
ก็จริงจริงอยากจะขอบคุณแฟนๆ ทุกคนมาตลอดระยะเวลาที่อยู่กับเราตั้งแต่ Pit Babe The Series 1นะครับ จนวันนี้ Pit Babe The Series 2ได้ on air มา2 EP ก็เป็นถือว่าซีรีส์ภาคต่อเนี้ยเป็นการขอบคุณ thank you แฟนๆแล้วกันนะครับที่ คอย
support เรา
สนับสนุน ให้กำลังใจแล้วก็ อยู่กับพวกเราในทุกๆก้าวในการเดินทาง
ครับผม
รางวัลนี้ก็ อยากจะให้กับแฟนๆ ทุกคนทั้งคมชัดลึกอวอร์ดนี้แล้วก็ Pit Babe The Series 2 EP ต่อไป
ส่วนผมก็อยากขอบคุณแฟนๆเหมือนกันที่คอย support พวกเรามานะครับก็หวังว่าPit Babe ซีซั่น2เนี่ยจะมอบความสุขให้คุณเหมือน ซีซั่นแรกนะครับ แล้วก็เนยลูกถ้าหนูดูอยู่นะ ถ้าหนูจะดู Pit Babe 2เนี่ยก็ไม่ต้องดูเต็มตานะลูกดูประมาณนี้พอปิดตาหน่อยนะ
เออ ปิดตาน้องเนยนะ
เพราะว่ามันจะแบบมันโตแล้วลูกนะ
มันหอมมันหอม
เออพ่อคิดถึงนะลูกนะ
เออ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ